It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
อืม เครื่องติดกันจัดจัด เคลียร์ก่อน Deathslinger บ้านเล็กเฮ้ยอยู่บ้านใหญ่เฮ้ยบ้านใหญ่บ้านเล็กวะ
บ้านเละใหญ่ไม่มีแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้เสียงคนปั่นไม่ไม่เจอพี่เชน ไม่ไม่ได้เสียงคนปั่น
ใครถอนโทเทมอ่ะ โอ้เวนเอ้ยมันมาหาพี่ กำลังปั่นอยู่ โอ้แม่ย้อย อุ้ยมันไม่ไล่แล้วเหรอ
ไล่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 
อุ้ยอย่ายิงกู อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ใครปั่นอยู่ตรงนี้ลากมาใส่เลยดีกว่า
โอ้โห นิสัยที่ไป บาบอ พี่เชนปั่นอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเนินแถวบ้านเล็กมั้ง
ใครอยู่แถวโรงเรียนอะเพื่อนอะ
อุ้ยเล่นไม้ไปก่อน ไอ้ละกูไปอยู่แล้ว
เอาละจูนเอาละจูน
โอ้ย moonwalk มาเลย <laughs> อุ้ย อุ้ย moonwalk โอ้ยเป็นอะไรของมึงวะ อุ้ยอุ้ยมึง moonwalk อะไรของมึงแก อะไรของมันมา
<laughs>
moonwalk แปลกๆ อุ้ยอย่ายิงกูเฮ้ยอย่ายิงกูเกือบไปโดนหลังมันอ่ะมัน moonwalk มันหันโชคดีที่มันหันหลังแล้วมันหันหน้าไม่โดนแล้ว
นักเลงเขาแตกใส่หน้าอย่างนี้แหละไอ้หนุ่ม
<laughs> พี่อาบอยู่โรงเรียน
รอดหรอ
ซวยกูซวย ไปแล้วใครบอกอยู่รถโรงเรียนวะกูลากไปบ้าง แล้ว ฮัลโหลทุกคนญาติมาหา
ไม่ต้องห่วงผมรอดผมรอดอยู่แล้ว
กูก็ยังซวยอยู่เหมือนเดิมปะ
เออไล่ใครแล้วมาพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
เออเทคนิคพี่อัพนี่ใช้ได้ไว้ชอบ
ยังไง
กูใส่พันธะมาดีกว่า ตาหน้ากูใส่พันธะ ปาหินพร้อม อุ้ย อุ้ย ไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กอยู่นู้นไอ้เจ๊กอยู่ข้างหลัง
พี่ไม่เกี่ยวพี่แค่แอบมา
เฮ้ยจะ อ่าฮะ เฮ้ย เอาเฮ้ยติด โอ้โห แย่แล้ว ผมแย่แล้ว ผมต้องแย่แน่ๆ ตรงไม้เลยกู
มันได้มันถึงได้แขวนคนเดียวเนี่ย
<laughs> วี พี เลยกูทีนี้ บันเทิงละ เฮ้ย มันจะผ่านไม้เปล่า มันจะผ่านไม้ มันจะผ่านไม้ มันจะผ่านไม้
เฮ้ยเอ้าพี่ทำเพื่ออะไร พี่นึกว่ามันจะมาตุ้งแช่เลยหรือเปล่า
บล็อกบล็อกทีหนึ่งหลุด โอเค สวยงาม
อ้าว
เข้าไปกลับเข้าไป ยูฮูบ้านนี้ปลอดภัย
พี่ฮิวให้ไหมฮิวไม่ได้แล้วโดนตีโดนยิง
โอ้โห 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 จุ่มก็มาดิวะ ให้เด็กมันมา อ้าว ฉีกออกมาไม่มีไม้หีแตกเลยเด้อ
สี่โทเค็น
แจ็ค เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยอย่ามายิงคนปั่นนะดูเลยอย่ามายิงคนปั่น เอ้ยโดนเอ้ยเอามาแล้วไปอยู่แล้วไปไปไปฮิวดีกว่า
อืมเปลี่ยนตัว ไม่เอาว่ะ เอาพี่เชนว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เงิน
มึงก็รู้ว่ามึงเอากูไม่ลง มึงก็เอาอยู่นั่นน่ะเนาะ เราเอา
เอาชิบหายแล้ว
เช็คเลี้ยวนู่น
<laughs>
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเดี๋ยวไปรอประตู
เฮ้ย เอาเดี๋ยวคนเจ็บลงมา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  อ่า พี่ให้ ไป โอ้ยมาพอดีเลย
เสร็จไหมเครื่องนั้น
ลงไล่ใครอ่ะ
ไหว
อันนี้พี่ฮิวให้อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง อันเด้งมาดิเด้งมาดิเออเด้งมาแล้ว เอาอุ้ย อุ้ย เสร็จแล้ว
โอ้โห
อุ้ยโนวัน
เดินโคตรเร็วเลยเมื่อกี้พุ่งมาตีโคตรพุ่งอะ
อ้าว แล้วพี่อาร์ม ฮิวผมทำไม โอ้โฮ อย่างงี้ผมก็ไม่มีนี่สิ
<chuckles>
ไอ้
จะได้ไม่
เออ
ชี้
ต้องมี เมาส์จะได้ไม่ต้องมีเสียงร้องไง
ไอ้สัส
ผมไม่มีจะล็อกอยู่แล้ว ผมมีใจเก่ง โอ๊ย พี่อาร์ม
อ๋อแข่งอ่ะ
ฉันนี้ได้วะฉันนี้ได้วะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาไม่ตีไม่โดนตีไม่โดน
เกิน อาปี้
เฮ้ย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 
อ๋อ
อุ้ยเชี่ยเออกูลุกเองอยู่แล้วบอสโอ้ย
อุ๊ย นิดเดียว
เย้ย ยังไงยังไงเซเซเซ
โอ้ยไม่ได้อะ หาตัวเทพก่อนให้มันแขวนหน่อยช่วงโปรโมชั่น เทพ เทพไหนอ่ะ
เออเพื่อนอีกคนนึงมันหาอยู่นะแต่มันหาไม่เจอว่ะ สวยสวย เดี๋ยวพี่เปิดประตูออกเลย
เจอแต่ตัวเทพเปล่า เลยดีกว่า
<laughs> อยากจะยิงกูไม่โดนอีกอะนะ